กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะ อย่างที่บอกว่าทุกรอบนะคะกลิ่นปากมันมาหลากหลายสาเหตุจัดฟัน แปะฟัน ไปกินอาหารเข้าไปแล้วก็ทำความสะอาดไม่ทั่วถึง หลายคนก็บอกว่าฉันก็ใช้นี่ไง10 20 บาท30 บาท80 บาทก็ดีแล้วอันนั้นไม่ว่ากันแต่บางคนเนี่ยมันรุนแรง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องใช้เฉพาะจุดนะคะกลิ่นปากหายแน่นอน 100% ถ้าคุณใช้ G Herb เพราะตัวนี้เนี่ยเป็นสมุนไพรใช้แค่นิดเดียว หลอดหนึ่งถ้าคุณใช้คนเดียว3 เดือน
ครับ
3 เดือนนะคะ คุณไม่ต้องแปรงเช้าเที่ยงเย็นนะคะ
อืม
อันนั้นเปลือง
อืม
คุณแปรงเช้ากับก่อนนอนก็พอแล้วนะคะ ประหยัดด้วยไม่แพงด้วย
ครับ
วันนี้เรามาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
โปรเลยนะครับ1หลอด120 กรัมนะฮะใช้ได้นาน 2-3 เดือนเลยครับหลอดละ230 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่วันนี้ถ้ามีคุณซื้อโปรเลยนะครับ5หลอดราคาเนี่ยลดเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยรีบเลยนะฮะเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วนะจ๊ะ 0957184624 นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code วงขวัญหน้าจอได้เลยนะครับ
อ่ะมากันต่อเลยค่ะ
มาในช่วงนี้ไปดูแอนนาเสือมาดีกว่า
แอนนาเซอร์อ่ะ
นะครับเจอยิงคำถามแรงเป็นคำถามเกี่ยวกับว่าเมื่อเจ้าของ MU เป็นคนไทยนะครับงานนี้ครับก็เป็นอีกเพียงไม่กี่วันก็จะได้ทราบกันแล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะการประกวด Miss Universe 2022 ครับแล้วก็กลายเป็นนางงามจักรวาลคนที่ 71 นะฮะของโลกซึ่งครับปีนี้ครับรอบตัดสินเนี่ยก็จะมีการเกิดขึ้นในเช้าวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคมนี้นะครับ
ค่ะ
เวลา 7 นาฬิกาก็เป็นวันหยุดเนาะเขาสบายใจหน่อยเนาะ
สบายใจเราจะได้ดูแต่เช้าๆกัน
ไม่ต้อง นะฮะโดยล่าสุดนะครับมีการรายงานว่าคุณแอนนาเนี่ยถูกสื่อต่างประเทศสัมภาษณ์ด้วยบอกว่าเมื่อเจ้าของเวทีคนใหม่เป็นคนไทยคุณคิดยังไงที่มีการมองว่าคุณเนี่ยได้เปรียบในเรื่องของการประกวดนี่กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนี้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งแอนนาเสือเองก็ได้ตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษนะฮะแล้วก็สามารถแปลได้ใจความแบบนี้นะครับบอกว่าไม่หรอกนะฮะแม้ว่าคุณแอนจะเป็นเจ้าของคนใหม่ฉันก็ต้องพยายามอย่างหนักอยู่ดีไม่ว่าใครจะเป็นเจ้าของก็ตามฉันก็ต้องทำให้ดีที่สุดและคิดว่าคุณแอนคือผู้หญิงที่ยุติธรรมและฉันก็เชื่อมั่นในความยุติธรรมเช่นเดียวกันดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันจึงต้องพยายามอย่างหนักและไม่คิดว่าการเป็นคนไทยเจ้าของเป็นคนไทยฉันจะมีผลประโยชน์มากกว่าคนประเทศอื่นๆมันยากนะยากกว่าที่ฉันจะมายืนที่นี่ได้ฉันเชื่อในพลังของฉันถ้าหากฉันได้เป็นนางงามจักรวาลก็เป็นเพราะพลังของฉันคงไม่ใช่อะไรพวกนั้นแน่นอนนะฮะ
ใช่ค่ะนะคะ เพราะว่า เราจะเอาคนไทยไปเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ ที่เป็นเจ้าของ
อืม
แล้วก็โยนมงให้แต่ประเทศตัวเอง
อืม
คนไทยเรายังมีความยุติธรรมนะคะแล้วก็คนไทยเนี่ยเขาก็ทำไม่อยากจะทำอะไรให้มันเสียชื่อประเทศชาติ
อืม อืม
เขาก็มองด้วยความเป็นธรรม
ตรงไปตรงมาเนาะ
ตรงไปตรงมานะคะ
แพ้ก็ว่าแพ้ไป
ไม่ใช่บ้านตัวเองนะคะ นางงามก็หน้าเหมือนสาวเสิร์ฟก็ได้มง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 ไปนะคะอันนั้นก็ไม่ไหวนะคะเพื่อนฝูงเขาก็ไม่มาประกวดกันแล้วนะคะเขาก็จะส่งนางงามเกรด
อืมอืม อืม ครับ
B เกรด C มาให้ไง
ใช
เขาก็จะไม่มีนางงามเกรด
่
A มาให้คุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดว่า
อืม
แอนก็จะมายุติธรรมพี่เชื่อว่าแอนเขายุติธรรมและแอนเขาก็มองขาดนะคะก็เป็นกำลังใจให้เวทีมิสยูนิเวิร์สของแอนแอนนั่นแอนอะไรนะจักรพงศ์จะบอกแอนคณาบุญหลงว่ะแอนจักรพงศ์ด้วยค่ะ
อืม แอนจะบอก ครับแล้วก็ทั้งสองแอนเลยทั้งแอนนาเสือ
แอนนาเซอร์ตอบดีลูกนะคะบอกไปเลยว่า
ค่ะ
ไม่งั้น USA เขาก็ได้เปรียบเรามาตลอดสิ
เขาก็ได้มงทุกปีจริงอะนะเนาะ
ไม่งั้นประเทศอาเซียนบางประเทศที่ถือไอ้ลิขสิทธิ์อันหนึ่งก็เขาก็ได้เปรียบอันนั้นอันนั้นตัดออกไปนะครับเพราะว่าไอ้นั้นก็โกงน่าเกลียดเกิน
อืม ใช่อะไรอ่ะ
มีมิสหนึ่งไง
อ๋อ เนี่ยเหรออ๋อ
ได้ทุกปีได้ติด
อ๋อ อืม
สวมกันจนแบบว่าเพื่อนตบมือแล้วเพื่อนงง
งงได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาบ่อยไปไหม
หรือบางคนบอกว่า กูคิดไปงั้นแหละ <laughs> บอกว่าเชื่อว่าบางคนต้องอย่างนี้นะ
นะคะ
บางคนประกวดอะ
เขาไม่ทำหรอกค่ะคนไทยเขาเป็นคนที่เขาเรียกรักความยุติธรรม
ยุติธรรม มันต้องตรงไปตรงมาแหละแพ้ชนะก็ต้องว่าไปตามผลคะแนนใช่ไหมล่ะ
นะคะ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้อย่างกรณีอย่างนี้คุณแอนจักรพงศ์สามารถเป็นคณะกรรมการร่วมด้วยได้ไหมหรือว่าคัดเลือกเองไหม
อาจจะได้ดูในระดับหนึ่ง
อืม
แต่กรรมการร่วมก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่ง
เจ้าเก่าล่ะอันนี้ไม่ต้องมองเจ้าใหม่ดีกว่าเพราะเจ้าใหม่ยังไม่เกิดขึ้นเนาะถ้าเจ้าเก่าอ่ะเจ้าของคนเก่าอ่ะ
เจ้าของคนเก่าไม่ทราบ
หรอ
เพราะหลังๆนางงามก็ ประหลาดประหลาดเข้ามาเยอะไม่เกี่ยวกับแอนนะอันนี้คนอื่นคนเก่า
อืม คนเก่า อืม
คอนเซ็ปต์ผิดผิดเพี้ยนเพี้ยน
อืม
เวทีบูดบูดบี้บี้
อืม
เอาของเก่ามา reuse
อืม
ไม่โอเคสมัยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยสมัยทรัมป์ถือนะคะ
อืม
เขาจะมีรอบ ทำ choice นะคะ
อืม
หลายคนก็บอกไม่มีตอแหลค่ะมีค่ะเพราะมีนางงามไทยหลายคนก็บอกว่ามีค่ะ
อืม อืม
นะคะเขาก็เดิน shake hand
อืม
เขาจะเดิน shake hand 80ประเทศเขาก็จะ shake hand 80ประเทศ
80คน
แล้วก็จะมีคุณป้าคนหนึ่งที่ขายแกงบ่อยๆ
อ่า
อยู่ข้างหลัง
อืม
คอยจดรายชื่อ
อื
มันจะมีรอบที่คนนี้เลือก10
ม
11หรือ16คนเนี่ยแหละ
อืม
เวลาคนนี้เดินผ่านแต่คนนี้เขาตาเขาเลือกคนสวยจริงนะเราก็ต้องยอมรับนะก็แกเลือกคนสวยก็ต้องสวยจริงนะ
อืม
ไม่มีลิงมีผีมีข้าง
ครับ
ชะนีป่วยไม่มีนะคะอันนี้เขาเลือกสวยจริง
อืม ประจักษ์กันอะ
เขาก็เดิน shake hand shake hand shake hand เพราะว่ามีนางงามไทยเล่าให้เพื่อนพี่เต๋าฟังเขาเดิน
ว่า
shake hand แล้วเขาก็ shake hand shake hand shake hand คนไหนที่เขาสวยเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จะหยุดคุยได้นิดหน่อยแล้วเขาก็จะหันไปหาคุณป้าขายแกง
อืม อืม
ป้าขายแกงเขาจะจด
อืม
แล้วเขาก็เดินผ่านคนไหนเขาเดินผ่านไม่ได้สนใจก็แสดงว่า
ตุบ
มิสโต
มิสโต
แต่ถ้าคนไหนเขาหยุดแล้วเขาพูดคุยทักทาย
เล็กกรุบกริบกรุบกริบ
กรุบกรุบกิบกิบกะปิน้ำปลา
เออ
ก็คิดว่าไม่น่าจะตุบไม่น่าจะตุบ
ก็น่าจะลึกเข้าไปหน่อยนึง
ไม่อาจจะเข้าแหละแต่ไม่รู้เข้ารอบไหน
อ่า
<coughs> นั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดเขาเดินผ่านเนี่ยเขาแสดงว่าเราไปร่วมกิจกรรม
อืม เราก็จะหายไปดู <laughs> เราก็จะหายไปดูแบบว่า เอ๊ะ
มันไม่แฟร์
<laughs> มันไม่แฟร์จะหนู
มันไม่แฟร์
เออ
แต่เขาเลือกคนสวยนะ <coughs> มีอยู่ยุคนึงอ่ะ
อืม
เขาก็เอาคนสวยเข้าไปเยอะแล้วลิงดันได้ไง
อืม
ลิงก็เดินไม่ดีชุดว่ายน้ำก็ไม่สวยบางคนก็สะกดจิตตัวเองว่าลิงสวย
อืม
ลิงก็คือลิง angel คือ
อืม
angel มึงต้องแยกให้ออก
อืม อืม
นะคะคนคือคนวานอนคือวานอนนะคะ
อืม แยกให้ออก
แยกให้ออกบางคนโง่ไง
เออ
ชีวิตไม่เคยส่งนางงามดูอย่างเดียวไม่รู้เรื่องหรอก
อันนี้เรามาคุยกันเรื่องของนี่ดีกว่าที่กำลังจะเป็นคนจัดคนใหม่อย่างคุณแอนจักรพงษ์แม่คิดว่าทิศทางของ Miss Universe จะเป็นยังไงบ้างในมุมมองเราคนเรา
เดี๋ยวต้องดูก่อนมันบอกอะไรไม่ได้มันต้องดูก่อน
แต่เปลี่ยนนะเปลี่ยนแน่
ปีนี้ดูก่อน
อ่า
ว่าแอนเขาจัด work ไหมถ้าเขา work เราก็ต้องชื่นชม
อืม อืม
นะคะถ้าไม่ work เราก็สามารถที่จะติชมแอนเขาได้เพราะแอนเขาก็แก้ไข
เป็นปีแรกเองนะ
เขาเพิ่งปีแรกใจเย็นๆไม่มีใครปีแรกแล้วจัดมาแล้วปังหรอก
อืม เออ
พี่ณวัฒน์จัดปีแรกก็ยังบ้งเลยตอนเขาให้สัมภาษณ์กับวูดดี้อ่ะเขาก็บอกว่าปีแรกเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม อืม
ไม่มีใครจัดปีแรกแล้วประสบความสำเร็จหรอกค่ะมันต้องรอนี่ปีที่ 4ที่
อืม ต้องมีประสบการณ์เนาะ
5บางคน10 ปีกว่าจะโด่งดังขึ้นมามันต้องใจเย็นๆ
อืม อืม แต่เปลี่ยนมือแล้วก็น่าจะต้องเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง
มันต้องเปลี่ยน่นะคะ
ใช แน่นอนนะครับอ่ะก็ให้กำลังใจด้วยกับเวที Miss Universe ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 15 มกราคมนี้นะครับเวลา 7 นาฬิกานะครับวันอาทิตย์นะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เราไม่ต้องอดหลับอดนอนกันแล้วนะครับเราก็ตื่นมาด้วยความเป็นวันหยุดของเรานอนได้สบายๆเลยนะครับมาในช่วงนี้นะครับไปต่อประเด็นของ
ใช่ค่ะ
Big M ดีกว่าครับเปิดใจช่อง7ยกเลิกสัญญาครับแต่ก็มีช่องอื่นติดต่อทาบทามมาแล้วนะครับ
ช่องอื่น
หลังพระเอกบิ๊กเอ็มนะครับก็ได้โดนนะฮะต้นสังกัดอย่างช่อง 7 เองเนี่ยนะครับล่อนจดหมายยกเลิกสัญญาแบบกลางอากาศกันเลยทีเดียวลงดาบครั้งนี้ก็น่าจะมาจากข่าวพัวพันกรณีถูกหวยรางวัลที่ 1 ที่เป็นหวยทิพย์ครับที่แล้วก็เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดนะครับบิ๊กเอ็มเปิดเผยเต็มๆครั้งแรกนะฮะกับช่องอมรินทร์ทีวีบอกว่าได้รับทราบจากทางผู้ใหญ่ที่ช่องโทรมาคุยบอกว่ามีการรับทราบกันเรียบร้อยแล้วผมก็เสียใจแต่ว่าก็ต้องยอมรับตามกฎที่ตั้งเอาไว้สำหรับผลงานกับช่อง 7 ตอนนี้ไม่มีที่ถ่ายทำค้างไว้นะฮะ
อ่า
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีดราม่ากับทางเจ้าของร้านเพชรด้วยบิ๊กเอ็มจะชี้แจงเรื่องนี้ยังไงนะครับบิ๊กเอ็มก็บอกว่ายอมรับว่ามันได้รับผลกระทบกับทุกคนโกรธไหมก็โกรธเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่พอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็มีแรงกระแทกที่เกิดขึ้นหนักมาก
ค่ะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับ มันมีการเอาชื่อผมไปเกี่ยวข้องด้วยกับการโปรโมทนั่นโน่นนี่นะฮะก็อาจจะต้องปรึกษาทนายกฎหมายนะครับปรึกษากฎหมายนะครับ
แล้วตอนแรกทำไมไม่ปรึกษาตั้งแต่แรกอะลูก
ส่วนเรื่องงานนะครับในอนาคตก็มีผู้ใหญ่หลายๆช่องที่ติดต่อเข้ามาอยากให้ร่วมงานด้วยเช่นเดียวกันหลังจากหลุดจากช่อง7ไปเนอะ
คือน้องบิ๊กเอ็มหนูต้องเข้าใจนะลูกว่าหนูเป็นพระเอกคำว่าพระเอกมันมีคำว่าภาพลักษณ์
อืม
ภาพลักษณ์ แล้วการที่หนูเนี่ยไปนั่งแถลงข่าวกับพี่วัดเนี่ยพี่วัดเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นคนของช่องเขาทำมิสแกรนด์ในช่อง7ปัจจุบันพี่วัดไม่ได้ทำแล้วหนูได้ขออนุญาตทางช่องหรือยังว่าจะไปแถลงข่าวแล้วจะไปยอมรับ
อืม
ภาพลักษณ์ของพระเอกมันสำคัญที่สุด
อืม
นะคะ ถ้าพระเอกพูดจาเช้าพูดอีกวันหนึ่งบ่ายพูดอีกวันหนึ่งก่อนนอนพูดอีกวันอีกอย่างหนึ่งเนี่ยภาพลักษณ์เราจะเสีย
ครับ
นะคะอันนี้แม่เตือนนะคะ เพราะว่าช่อง7เนี่ยเขาเป็นช่องที่ sensitive เรื่องภาพลักษณ์นะคะเพราะว่าเขาเป็นเรตติ้งอันดับหนึ่ง
อืม อืม
หนูเล่นละครมาเขาเป็นพระเอกระดับต้นๆของช่องนะคะ
ใช่ดังทุกเรื่องอ่ะ
หนูก็ดังทุกเรื่องแล้วเป็นพระเอกต้นๆของช่องแต่แม่ก็เข้าใจนะบางทีอีเวนต์มามันก็เหมือนงานถูกหวยนะลูกนะแม่เขาเข้าใจตรงจุดนี้
อืม ครับ
อีเวนต์โฆษณาเข้าพระเอกนางเอกเนี่ยมันเหมือนถูกหวย
เออมันได้เยอะ
มันเหมือนถูกหวยเลยเหมือนถูก
เงินก้อนเลยใช่ไหม
เงินก้อนใหญ่บางคนก็ได้หลายล้านบางคนก็3ล้านบางคนก็5ล้าน6ล้าน7ล้าน8ล้านบางคนก็ได้เป็น10ล้านมันเหมือนถูกหวยอะลูกแล้วเงินถูกหวยอะนะ
อืม ครับ
มันเปรียบเสมือนอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพลักษณ์สำคัญแล้วก็เวลาทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องปรึกษาช่องตลอด
อืม
ว่าช่องเนี่ยเขาต้องดูแลเราไปตลอดนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ก็เสียดายเพราะว่าหน้าน้องเนี่ยเป็นโลโก้ของช่อง7ไปแล้วนะคะ
อืม จริง
ส่วนจะไปเล่นช่องอื่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ส่วนจะประสบความสำเร็จเท่ากับช่อง7หรือไม่อันนี้ตอบไม่ได้
อืม
ทุกช่องอ่ะมันก็อยากจะหานักแสดงหน้าใหม่มาเล่นทั้งนั้นแหละค่ะ
ครับ
แต่หนูก็เห็นใช่ไหมรุ่นพี่หนูหรือรุ่นเดียวกับหนูที่ไปกันมาประสบความสำเร็จหรือไม่บางคนหายไปเลย
อืม
ส่วนใหญ่จะหายไปนะ 90% คือหายนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็ไม่รอด
อืม
แล้วก็หาย
อืม
ไปบางคนก็หนีไปบวช
อืม
บางคนก็เล่นให้ตายก็ไม่ได้ดังกว่าเดิม แล้วก็ไม่ว่ากันเพราะว่ามัน ช่วงเวลาดังมันหมดไปแล้ว
อืม
ช่วงเวลากอบโกยมันหมดไปแล้ว
ครับ
ช่วงเวลาเรตติ้งสูงที่สุดในชีวิตมันจบไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
การเป็นพระเอกนางเอกอันนี้พูดโดยรวมไม่เกี่ยวกับบิ๊กเอ็ม การเป็นพระเอกนางเอกช่องเนี่ยมันมีอายุ
มีช่วงเวลาใช่ไหม
มันมีช่วงเวลา
ครับ
บางคนบอกว่าอ้ำทำไม40กว่ายังได้เป็นนางเอกอ้ำไม่ได้เซ็นสัญญานะคะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะอ้ำไม่ได้เซ็นสัญญา
อืม
เป็นสัญญาใจเฉยๆ
ครับ
นะคะเขาเรียกก็ได้เล่นถ้าเขาไม่เรียกก็ไม่ได้เล่น
อืม
ส่วนคนที่มีสัญญาอยู่เดี๋ยวนี้ช่องเนี่ย มันเซ็นตั้งแต่เด็กๆนะคะช่องบางสถานีเนี่ยเซ็นตั้งแต่15 14 15ปั้นตั้งแต่เป็นพระเอกเด็กแล้วเซ็น5ปีพอ15
อืม อืม
19 19เสร็จปั๊บเนี่ยก็เริ่มให้เป็นพระเอกแล้วเป็นพระรองเป็นอะไรอย่างนี้แล้วพอ20เสร็จปั๊บต่ออีก5ปี
อืม
พอ25เสร็จปั๊บถ้ายังดังอยู่ก็จะต่อ3ปีต่อ 3ปี
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเล่นแล้วเรตติ้งเริ่มร่วงลงร่วงลงร่วงลงเหมือนคนเนี้ย
อืม อืม
อันนี้เขาจะพิจารณาแล้ว
อืม
เขาคงจะให้ไปเล่นเป็นบทพ่อ
อืม
เพราะมันเคยมีกรณีที่แบบว่า ช่องเนี่ยก็ให้พระเอกคนหนึ่งพี่คนนี้ก็นิสัยดี เล่นเป็นพระเอกแต่ว่าเรตติ้งแกไม่ได้
อืม อืม
แล้วพอแกไปเข้ากับนางเอกแกกลายเป็นดูช้า แกชราแล้วไง
อืม อืม
สุดท้ายแกก็ช่องก็บอกว่าเรื่องต่อไปให้เล่นเป็นบทพ่อเพราะเรตติ้งแกไม่ได้แล้ว
ครับ
แกก็น้อยใจช่อง
อ๋อ
แกก็ออกกับผู้จัดการไปกับผู้จัดการเลยแล้วก็ไปเล่นอีกช่องหนึ่งแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อ
เด็กใหม่ๆมันเกิดขึ้นเยอะมันเกิดทุกวันเซ็นกันทุกวันปั้นกันทุกวัน ละครเนี่ยอย่างพี่เต๋าเนี่ยส่งเด็กไปอีกค่ายหนึ่งอะเนี่ยรอเซ็น3คนส่งไป3ไม่รู้จะได้เซ็นกี่คน
อืม
นะคะเอาหน้าไทยเลยเมื่อกี้ก็ส่งรูปให้อมดูเนาะ
อืม อืม
หน้าไทยเลยแล้วก็เดี๋ยวต้องไป fitting อีกนะคะ
ใช่
ถ้าโชคดีลูกสาวลูกชายโชคดีก็ถือว่าเป็นบุญ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
นะคะแต่ก็เสียดายนะคะมาแล้วเพราะถ้าเกิดเขาเรียก
ครับ
cast เนี่ยก็แสดงว่า มาแล้ว 50% เปอร์เซ็นต์ได้แล้วฮะ
เปอร์เซ็นต์ได้เยอะแล้ว ก้าวไปขาหนึ่งแล้ว
ก้าวไปขาหนึ่ง
<laughs> อีกขาหนึ่งเราต้องสู้แล้ว
เหลือติดไข่อยู่
เออติดไข่อยู่
แล้วเอาไข่ยกไข่เข้าไปด้วย
ต้องยกไข่อ่ะถ้าเป็นผู้หญิงอะ
ก็ยังยกกีเข้าไปด้วย
<laughs> อ่ะก็ให้กำลังใจแล้วกันสำหรับน้อง
นะคะลูกนะนะลูกนะแต่น้องบิ๊กเอ็มหล่อขึ้นเยอะนะลูกนะจากวันที่อยู่แรกๆนะวันนี้น้องหล่อมากเลย
อืม
หล่อหน้าตาดีมากหล่อมากเลยนะคะเหมือนเทพประบุตรมาจุตินะคะ
ครับ
ยังไงก็ขอให้ดังกับช่องใหม่นะลูกนะ
ครับโอเคอ่ะเดี๋ยวพักเบรกกันดีกว่าคุณแม่ในช่วงนี้
อ่ะ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ G Herb นะคะแปะฟันจัดฟันพี่จะไม่พูดมากกว่านี้นะคะแปะฟันจัดฟันนะคะอันนี้หายแน่นอนใครที่ชอบกินอาหารใต้อาหารอีสานที่มันรสแซ่บรสชาติมันก็จะมีกลิ่นมาบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ตัวนี้
อืม
แปรงแค่เช้ากับก่อนนอนไม่ต้องสามเวลาเปลือง
ใช่
เพราะตัวนี้มันดูแลทั้งวันนะคะมันดูแลทั้งวันนะคะใช้แค่นิดเดียวไม่ต้องใช้เยอะห้ามใช้เยอะใครใช้เยอะถูกด่านะคะ
ครับ
ตัวนี้ราคาไม่แพงค่ะ
ไม่แพง1หลอด120กรัมครับใช้ได้นาน 2-3 เดือนเลยนะครับหลอดละ230 บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยซื้อ5หลอดราคาพิเศษเลยเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับสนใจโทรเลยเบอร์นี้ครับ0957184624นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ